ก่อนจะเริ่มคลิปนี่คือเกม War Thunder ครับ เป็นเกมที่ทำให้คุณได้ขี่รถถัง ขี่เครื่องบิน ขี่เรือรบ และเกมนี้ก็เป็น โอ้พี่ขอบคุณที่บอกครับผมไม่รู้มาก่อนเลยว่านี่เป็นเกม War Thunder ผมว่าคนเขาก็รู้กันมานี่ดิ จะไม่เผื่อคนที่เขาไม่รู้หน่อยเหรอครับ ผมกลับไปเล่นรถถัง tier 1ญี่ปุ่นซึ่งมันระทมมากๆ มีทั้งเรื่องดี เฮ้ยทำอะไรเพื่อนผม แม่งงัดว่าและไม่ดี โอ้ fuck ที่จริงคือไม่ดีเยอะกว่า โอ้ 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 ปันไซ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือรถถังมันพังง่ายมาก แต่ไม่ต้องห่วง ผมมีของที่พังยากๆไว้ข้างกายอยู่ ผมเป็นคนซุ่มซ่ามที่ทำงานหน้าคอมตลอด แว่นของผมโดยทั่วไปอายุจะไม่ค่อยยืนนัก แต่หลังจากใช้แว่น Ophtus Phantom มามากกว่า 1 เดือน ปัญหาพวกนั้นก็หมดไป เพราะเป็นแว่นที่ใช้ Exalted Stainless Steel ขึ้นรูปด้วย Laser Cut 3D ถอดประกอบง่าย texture สวยอายุการใช้งานยาวนานน้ำหนักเบาแข็งแรงพรีเมียม ทนทานโคตรๆเผลอทำตกเผลอทับเบาๆก็ไม่พัง ถ้าสนใจแล้วก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ Ophtus และใช้โค้ดส่วนลด hererm เพื่อรับส่วนลด 100 บาท
และถ้าซื้อช่วงเปิดตัวก็ลดไปอีก 300 บาท พร้อมลุ้นรับ PlayStation 5 ด้วย
ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น นอกจากรถถังญี่ปุ่นจะเปราะบางเหมือนรัฐบาลตัวตู่ ปืนก็ใช้การไม่ค่อยได้เช่นกัน ยกเว้นไอ้หมอนี่ ไอ้รถเวนนี่ แม่งเป็นปีศาจ
Hello, motherfucker.
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยสัตว์ ฟากอายมันรู้ตัวแล้ว ถอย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 ชิบหายแล้วครับ ผมโดนรถถังสองคันล้อม เฮ้ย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 อะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยจะดันเหรอ เอาไป มาเลยคันเดียว นั่นนะโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มึงมาไง โอ้ย โอ้ย อย่าทำผม ฆ่าผมสิ ฆ่าผมไม่ตาย ฆ่าผม โอ้โอ้โอ้เพื่อนช่วยไว้ โอ้ ผมรอดว่ะ เพื่อนเราตรงนั้นช่วยไว้ที26ช่วยไว้ ขอบคุณมากที26เรียบร้อย อุ้ยคิดที่เข้า เรียบร้อย Hello ตรงนี้ไม่มีใครสั่งพิซซ่าครับ ตรงมาเพื่อน เรียบร้อยหนึ่ง
Wait a minute.
โอ้ยเกือบ That nice จะว่าไปก็ใช่ครับผมลืมเปลี่ยนภาษาตอนเข้าเกมนั่นเป็นสาเหตุให้มันกลายเป็นตัวอักษรแปลกๆนี่แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดผมเป็นความผิดเกมโอเคนะ
Look at this dude. Huh?
เขายังไม่รู้ <laughs> ถามจริง หลังแตกขนาดนี้สนใจหน่อยดิ โอเคเขาสนใจละ โอเค เรียบร้อย โอเคกระจาย เฮ้ยใจเอ๋ เรียบร้อย เกือบ อุ้ยจำสแกร์เลย ไอหมอนี่ดูเป็นภัยสุด โอเคหมด เอ้ย เรียบร้อยแม่นยำเราก็จับวางครับ เรียบร้อยหนึ่ง โหลดเร็วโหลดเร็ว ขอคนหนึ่งนะนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแหละอย่าขยับนะจ๊ะ อย่าขยับ อย่าขยับไง กระจาย โอเค คิดว่าผมยิงโดนป่ะครับ โอ้